นี่มันมีเก้างวดมา
อ่า
นี่ละงวดที่เก้ามันสิออกนี่
โอ
งวดที่ 10เขาจำตัวมันออกบ่ได้เขาก็บ่รู้หรอกจักมันจะออกตัวไหน
้ โอ
มันหลายงวดมั้นมา
เก้างวดแล้วบ่พ่อเนี่ย
นี่ละงวดที่เก้าข้าอยู่นี่
โอ้งวดนี้งวดที่เก้า
นี่มี6กับ7นี่เลย
โอ้ครับ
มี7มี8มี9มี0 นั่นแหละเลขมันออกจับคู่กันออกมันออก59กับ56เนี่ยบอกมันดีแล้วมันออก59ล่างมันว่า
อืม อืม
มันออก65
โอ้ทั้งบน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับเนาะครับวันนี้เราอยู่กับเซียนเลขล่างนะครับผมงวดที่แล้วเข้าแต่เลขวิ่งเนาะเข้าเลขวิ่งอย่างเดียวนะครับสำหรับแนวทาง
คือเลข 3993
สำหรับแนวทางพ่อสมปองนะครับ FC ก็ขอกันมาเยอะอยู่นะฮะสำหรับแนวทางเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
18 81 ไปวันอาทิตย์
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมงวดที่แล้วเข้าแต่เลขวิ่งวิ่งตัวไหนพ่อ9
วิ่ง8กับ9
วิ่ง8กับ9โอ้เข้า59นะพ่อเนาะ เข้าแต่วิ่งนะของพ่อเนาะจับคู่หลุดนะครับ เอาหลุดนะครับผมสำหรับแนวทางพ่อสมปอง
ฝากจักอัน
เลขวิ่ง
ฝากก็ได้ฝากแล้ว
มันไม่เคยหลุดเลยบอกพ่อ
มันบ่หลุดดอกเลขวิ่งแต่ว่าเขาจับคู่มันบ่ถึง
โอ้ เอาสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ มันเป็นยังไงพ่อมันจับคู่มันถึงหลุดพ่อ
แต่ว่างวดนี้สิซื้อตัวเดียวนึงนี่
เออ
เลขล่าง
อืม
สิซื้อคู่เดียวเลยงวดซื้อหลายพร้อม
เฮ็ดสูตรเอาบ่พ่อ
เอา
ฮะ
พ่อเฮ็ดสูตรไป
เฮ็ดไว้คู่งวดว่าเพิ่นเลขน่ะ
เออ
เอาบ่
เดี๋ยวจะให้พ่อทำสูตรให้ดูนะพ่อเด้อ งวดนี้
อันบ่เฮ็ดไว้อยู่แต่เงียนนี่
เดี๋ยวพ่อเช็ดใหม่ให้หน่อยพ่อมันตัวเล็กไหมพ่อ
โอ้
เพราะว่าสิซื้อตัวเดียวนึงเรียกมัน
อันนครตีตะปูเฮาอยู่ไส
เอาพ่อคำนวณให้ดูหน่อยครับ งวดนี้นะพ่อ
สิซื้อตัวเดียวนึงนี่เรียกมัน
เอาตัวเดียวเลยใช่ไหมงวดนี้เนี่ย เออ
ซื้อแม่นคู่เดียวจังๆเลย
พ่อ เอา
ซื้อหลายตัวบ่ถือลองมึงอีจักตัวนึง
แต่ว่าเข้าแต่เลขวิ่งนะพ่อเนาะ
สิซื้อนักก็มึงนี่
เอาให้พ่อคำนวณให้ดูหน่อยครับผมจะมีตัวไหนบ้างนะครับ ล่างใช่ไหมพ่อสูตรนี้
ให้ตัวเดียวได้งวดนี่ บ่คือว่าหันเลย
อืม กันไว้แน่
แล้ว <laughs>
กันไว้แน่ เอาจับให้มันเบิดทุกคู่โลดพ่อ
พ่อเอาสูตรเต็มพ่อมาก่อนเลย
มันสิรูด เอาสูตรเต็มเฮาจังไปตัดมื้อสุดท้าย
เออ อันนี้คือแจกสูตร
เอาตัวเดียวเลยได้เลยงวด ให้หกตัวเดียวได้เรื่องมัน
เลขวิ่ง
ล่าง
งวดไหนพ่อ
งวดนี้ละ
หกตัวเดียว
หกตัวเดียวล่าง
ล่าง
หลังหน่วยพร้อม ให้หกตัวเดียววิ่งล่างเลยในวันนี้ บ่ต้องไปซื้อหลายตัวมันเปลียงเงิน
อยู่ไหมพ่อ
อยู่แน่นอนเรียกว่านี่เลขหก
หกเป็นเก้าได้บ่
บอกแม่น
หกเป็นหกมันบ่
หกบ่ถือเพราะมันอยู่ไกล
วิ่งหกนะครับ
วิ่ง
กันคุณว่าแม่น
โอ้
แม่นว่า
ครับ
มันอยู่ไกลกันบ่ถือดอก
อืม
อืม
หกกับเจ็ดแต่ว่าเลขเจ็ดมันอาจจะเป็นบ่ได้ดอกแต่ว่าเฮาจับหกดีกว่าแต่
หก
ให้ตัวเดียวเลยมัน
หกกับเจ็ดแล้วพ่อ
หกกับเจ็ด สองตัวเฮี้ยงกันอยู่นี่แหละ
โอ
แต่ว่าคันมันเป็นเจ็ดมันก็บ่ถือดอก
้ ครับ เอาเด่นเด่นเลยพ่อเด่นตัวไหนหกกับเจ็ด
เด่ นหกเลยมัน
ครับ อืม
ไปชื่อจังสีเด้อเลขล่างมันสิซื้อง่ายเลขงวดนี่
ครับ
มันมี16ตัวเก่งมันเด้อ
ครับ
ลองแค่
มันมี26 แต่ว่าตัวเก่งมันนี่ที่มันเลข16ซื้อมีใครซื้อได้หลายเลข16งวดนี่ซื้อให้ซื้อเลย
ครับ จังใด
งวดนี้ซื้อ16ตัวเดียวคอรอได้เลข16งวดนี้
มันมาในสูตรบ่
มันมาตามสูตร
อัน 26 แม่นหยังอ่ะ
มันมี26นี่ตัวกันมันซื้อดอก
มั่นใจคักบ่พ่อ
งวดนี้เก่งเลข6ตัวเดียวเลขงวดนี้
ล่าง
เพราะว่าเลขล่างที่ซื้อคู่เดียวเท่านั้น
โอ้
เก่งเลขหกเลยติพ่อ
เลข6
จับคู่ไว้
ที่ มี16กับ26เลข6ขันมามันเป็นหลักหน่วยแต่ว่ากันไว้กับกันไว้กลับไว้จักน้อยๆนึง
ครับ
กันแน่พ่อตัวใดตัวกัน
ตัวกันเนี่ยพ่อกันตัวไหนครับ
ตัวกันมันก็คือ1661นี่ละจะไปซื้อตัวอื่นเฮากลับเอาเองแต่ว่าเลขตัวกันก็เป็น26เลข26ก็บ่เก่งดอกสู้หนึ่งบ่ได้
ครับ
อืม
อ่า
เลขงวดนี้ คิดว่าเลขหนึ่งนี่มันต้องมาล้านเปอร์เซ็นต์เลย
เลขหนึ่งนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์บ่พ่อ
อื
เลขหนึ่งนี่มาแน่นอนบ่ผิด
ม เลขหนึ่งบ่พ่อหนึ่งหยังเหรอพ่อจับให้มันเบิดนี่เป็นหยัง
มี 16นี่
16กับหนึ่งหยังอีก
มันมีเท่านี้ละจะไปซื้อเท่า17มันบ่ถือดอก
อ่า
26เด้
คือเลขนี่มันสิมาลักษณะนี้เด้อ
อืม
ครับ
คือ1มา7สิบ่มาเลข คัน6มา0มาเลขนี่มา6อยู่แล้วเลขล่างมันจะเป็นหลักหน่วย เห็นบ่
สิมาเสียงกัน
เลขอยู่นี่มันจะมานี่มาขับไข่ขับข้ากันนี่แหละ คืองวดมันออก62เฮือตัวเอง เห็นไหมมันออก62บ่อยู่บนมั้ย
หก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 ห้าพ่อ
65 665
งวด
กับ59
หนึ่งอันนี้แม่นอยู่นี่มันมา6งวดนี่
ครับ
งวดก่อนมันออก 62
งวดก่อน 662งวดก่อนนู้นนะ
62 แล้วก็มา65มันออก
ครับ
62
แต่อันตัวเก่านี่แหม
อันนี้
มันมีที่เด็ดอยู่แหม
อ๋ออันนี้ทำให้ดูใช่ไหมพ่อ
เนี่ยเห็นว่าเลขมันจับคู่กันออกเลขบน
โอ้
เห็นว่า
ครับ
มี7มี8มี9มี0 นั่นแหละเลขมันออกจับคู่กันออกมันออก59กับ56เนี่ยเนาะ
อืม
อืม
พอวิ่งมาเลขคนนี้พอได้จับ8กับ9 2ตัว มันเป็นหลักหน่วยรางมันเลยออก59
ไหนจับ โอ้มันมีทั้ง59 56เลยตัวนี้
นั่นแล้วมันออกมาลักษณะนี่อะไรเนี่ย
โอ้ ไหนจับคู่ออกไปดูพ่อจับคู่ออกไปให้ดูหน่อยครับ
จับออกอีกไหม
59กับ56เนี่ยครับ
นี่ละมันเป็นที่ละเลขมันจะมีจับคู่มันมี มันจะออกมาตามเป้ามันที่เรามันออก59ล่างมันว่า
อืม
มันออก65
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยอ่ะ งวดที่แล้วเนาะ
งวดที่แล้วงวดก่อนๆที่ว่าออก60มันก็มาลักษณะเดียวนี่นะ
เออ แล้วมันก็เลยมาออกงวดนี้ใช่ไหมพ่อ
6มี7 8 9 0 2ตัวนี่มาล่างตัวหนึ่งแม่นอนออก37ป่ะ
อืม
ครับ
นี่
อ
มันออก 37
ื ม
อืมมันเลขออกแล้วตีแม่นคักนะพ่อเนาะ
นี่มันออก37ก็เลขตัวเดียวนี่ตัวเดียวเลยแล้วเลข6เนี่ยเลขมัน
เออ
มี 0
เพิ่นได้ย้อนหลังให้เบิ่ง
เอออย่าให้ไล่ย้อนหลังครับ
1 2 3 4นี่มันออก37มันจะเขาร่วมกันอยู่ในนี่แหละ
อ
นะ
ื
มันจะร่วมกันอยู่นี่เนี่ย
ม ครับผม
พวกนี้มันมีหนึ่ง
ครับ
จับขึ้นมาใช้6
ครับ
16บ่พ่อ
มันจะเป็นตัวเดียวนี่เรียกว่านี่ซื้อตัวเดียวเท่านั้น
16กับ26
ซื้อตัวเดียวเลยซื้อ16อ่ะ
อ๋อเม็ดเดียวเลยแคนแคน
งวดนี้น่ะ ป้าด
เอายันเลยงวดเนี่ย16เรียก
16
โอ้
จะไปซื้อหลายตัว
พ่อยกให้เบิ่งแหน่ ใส่ละเลข16
อันละ16กับ26กันละเรียก
อ
เอายกื
ม
พ่อยกให้เบิ่งแหน่
เอาแคนๆเรื่องว่าเนี่ยจะไปซื้อหลายตัวมันเสียเงิน
อืม
โอ
บอกหมด้ทุกคนหักหมดทุกคนได้
ค่ะ
บ่ได้นั่นผู้ใดบ่ได้ตัวได้บังผู้ใด
ครับ
คนที่ว่ามักน้ำกันก็บอกกันตรงๆมาสิละบ่ได้ตัวได้บังผู้ใด
อันนี้คือมักส่วนตัวใช่ไหมพ่อ
มันจะมาลักษณะนี้
โอ้
พอเรียกล่างนี่ขอโทษที่รถ
ครับ
บ่มีพระ
อืม
เรียกล่างนี่ บ่ได้ห้องดอกตัวใดตัวนั้นเรียก
FC ดูในวงกลมนะครับผมดูในวงกลมนะครับมี
มาลูกสิ ระบายสีให้
16
บายไว้
กับ26
เอาให้พี่น้องป้องไปเบิ่งเอาบ่มักก็จะว่ากัน
ครับ
เพราะเรียกวิ่งนี่สิเฮ็ดไว้รุดมือก็เสียก็ได้เรียกล่าง
โอ้ FC โทรหาหลายป่ะพ่อ
หลายก็บอกเขาว่ามีแปดกับเก้าเด้อมักตัวใดก็เรียกเบิ่ง
ยกไหมพ่อ้
โอ
อืมสัตว์กว่าเก่า
บ่เป็นเลขบนดอกเพราะเลขบนนี้
เอาพ่อจับนิ่งๆนะพ่อ
เพิ่นเก่งออกมาได้16
ถ้าเป็นเลขบนก็เป็นยากๆดอกต้องเล่นตอนนี้ก็ลงล่างก่อนนี่แล้วนั่นเลย
กับ 26
โอ้
อันนี้เป็นสูตรพ่อสมปองใคร
สูตร
ต่อ
อยากเอาไป
นั่น
งวดไว้ก่อน
คำนวณก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เนาะ ต่องวดไว้ก่อนเนาะ
ค่ะเพิ่นคำนวณให้เบิ่งสดๆ
ย่านตอนเบิ่นมากคันว่าเบิ่นมากนี่เป็นแน่นอนเลขหกคักๆเลขงวดนี่
ล่างใช่ไหมครับพ่อ
ล่างเลยล่างเลยบ่ต้องเกี่ยวกับหยังทั้งนั้น
พ่อเรามั่นใจดิเลขหก
โอ
เลขงวดนี่มัน้ใจว่าเลขหกแน่นอนตัวเดียวคอละ
ครับ
บ่ให้ตัวอื่นพร้อม นะ
อื
แต่ว่าเลขบน
ม
อืม
นี่บ่ได้บ่
ย้ำอีกแน่พ่อตัวเดียวตัวใดก่อน
ตัว16ก็ละแต่ว่าเลขบนนี่มันอยากยากจังเลยมันบ่ได้มันบ่เข้าเลยบ่อยากเอาดอก
เดี๋ยวเด้อขอถ่ายรูปแน่บัดนี้
อื
อืม
อันพี่น้องพ้องไปก็สิว่าจับบ่โดนถึง
ม
คือเฮามันตัวใดก็เฮาเอาตัวนั้นได้ดีกว่า
ครับ